สวัสดีชาว SEED นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ One Two Three Soul นะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ผม
สวัสดีครั
บ สวัสดีคัรับ
บ
มาเยี่ยมคืน SEED นะครับ มากับเพลงอะอะอะ
ครับ อ่
น่า
อืม
า
อ่ะเดียวครับจริงชื่อเพลงอ่ะ
นะครับอะเดียวอะเดียวนะครับซึ่งวันนี้เป็นยังไงเอ่ย
อ่าเดียว
เราพูดถึงเพลงนี้กันดีกว่า
เพลงนี้ก็ทะลึ่งครับไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันอะ
อ่าโอ้ยแต่คือถ้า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 ได้ฟังชาว
อ่ะ
SEED ได้ฟังก็คงจะรู้ว่ามันมีความทะลึ่งแฝงอยู่เบาๆอะไรเงี้ยครับเป็นเพลงสนุกสนุกครับเป็นจะปกติเดี๋ยวพวกเราก็จะแบบเป็นเพลงช้าๆเพลงประกอบละครกันส่วนใหญ่
อืม ใช่ครับ
คราวนี้ก็เลยแบบอยากจะให้เห็น
ครับ
character อีกมุมนึงอย่างเงี้ยครับความสนุกสนานของพวกเรา
ความทะลึ่งทะเลนของพวกเรา
ครับ
ก็เลยแบบมาเป็นเพลงนี้นั่นเองครับ
เป็นไงบ้างครับ เพลงนี้เรามีส่วนเข้าไปช่วยในการทำงานด้านไหนบ้างเอ่ย
แทบจะเรียกได้ว่า
แทบทุกแทบทุกอย่างเลยอะ
ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ
ใช่เพราะว่าผมมีหน้าที่เขียนเนื้อร้องทำนองแท็
ครับ
ครับ
บเขียนแรปครับแล้วเพลงนี้โชค
อ่า
คือ
ดีที่อาได้พี่ๆ Love Is ครับพี่ๆวง
ครับ
The Begin มาช่วยอีกแรงหนึ่งทำดนตรีให้
ใช่ครับ แล้วผมก็จะดูแลเรื่องของเอ่อภาพของน้องๆ ลุคแต่งตัว เอ็ม วี ทุกอย่างเสื้อผ้ากิจทำเอง คือทำกันเองหมดเลยนั่งคิดนั่งทำเองหมดเลย
ยอดเยี่ยมมาก
ไม่มีใคร
ใช่
โอ้โห
อยากทำงานกับเราเหรอ
เออไม่ใช่
เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้โห มาดราม่ากันเลยทีเดียว ได้ยินบอกว่าจะมี เอ็ม วี ให้ได้ชมกันด้วย
ใช่แล้วครับ เอ็ม วี ก็วันที่ สิบสอง มีนานี้นะครับ ก็คือความจริงเราถ่ายเสร็จกันไปสักพักหนึ่งแล้วแหละก็ตอนนี้ก็ตัดต่อเรียบร้อยเมื่อเช้านี้เพิ่งได้ดูเอง
ครับ เป็นไงบ้าง
อืม
เป็นไงบ้างพอใจไหม
โอ้
เล่นกันเองไหม
ภาพ
หรือว่า
เล่นเองครับ นี่ว่ามีฉากตีลังกาด้วย
มีฉากตีลังกาด้วย
มีกระโดดตีลังกา
มีใครมีฉากแก้ผ้าไหมครับ
อ่าอยากอยู่
แต่ถ้าอยากดูก็ส่งหมายเลขเข้ามาที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับสนุกครับ
<laughs> ส่งข้อความมาที่หมายเลข
เอ็ม วี สนุกมากๆก็คือคือเพลงด้วยเพลงตัวเพลงมันสนุกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เอ็มวี
ครับ
เราก็แบบเป็นปาร์ตี้ปาร์ตี้อยู่ในแบบ underground
อ่า
club อะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่
อยากให้ดูภาพสวยมากๆครับ
ครับผม
ครับน่าจะถูกใจชาว
ใช่ครับ
SEED อย่างแน่นอนนะครับ สามารถติดตามข่าวสารของ วัน ทู ทรี Soul ได้ที่ไหนบ้างเอ่ย
อ่าแป๊บ
Facebook ครับ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ไม่
ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ slash หนึ่งสองสาม S O U L ครับ วันดูดีโซครับ
ใช่แล้วครับ
ครับผม เดี๋ยวฝากชาว SEED ติดตามด้วยละกันนะครับ สำหรับ วัน ทู ทรี Soul กับซิงเกิลนี้ อ่ะ อ่ะอ่ะ
อ่า
อ่า
อ่ะ นะครับ
อ่ะอ่ะ